สวัสดีสบายดีจ้าทุกคนก่อน ช่วงไข้ เหือย่อยยังยังอ่ะ เย็นละใส่เบิ่งดูเมื่อคืนให้แม่เกาฟาตีนให้ เบิ่งดู มันเป็นอะไรฟาตีนนะ คือว่าคันคันให้แม่เกาให้อยู่เบิดคืน ก็บ่ได้มีหยังเดียวล่ะ เอฟซีก็ถามว่าน้องเป็นอีสุกอีใสบ่โอ้บ่เป็นดอกพี่น้องสมัยนี้ เขามีมาหน้าเขาได้ฉีดยาป้องกัน
อันนี้รู้นิสัยมันน้ำขาน้ำแขน
อีสุกอีใสทุกวันนี้เขามีวัคซีน อีสุกอีใสไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ไข้ปากเท้ามือเปื่อยอย่างนี้แหละ ยารักษาวัคซีนนะ มันเป็นแบบว่า เป็นไข้หวัดนี่แหละไข้หวัดแล้วมันออกห้อนมันออกห้อนมันออกผื่นบัดนี้ เป็นผื่นแดงเป็นจุดเป็นจุดลงแล้วเด้กินยาแล้วก็เศร้าแล้วยุบแล้วข่อยก็เป็นคือกันช่วงเขาต้องเขาเป็นไข้นะก็ผื่น ผื่นแบบคือปานแดงนี่ มันไม่ได้เป็นผื่นแบบเป็นตูดเป็นตูดแต่มันเป็นผื่นแบบปานแดงตามร่างกายเราตามคอมันส่วนมากมันอยู่ตามคอ อยู่ตามคอตามข้างหลังเรา ดิดิดดองดองอะเด้ ดักไปแล้ว ตื่นมากัน กินขนมมื้อกินกินขนมมาสองอันกินนมนะเบ้า กินข้าวได้แล้วแสดงว่าโอเคแล้วนี่ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนได้ อืม กินข้าวได้แล้วเด้ บ่ห้องบ่ไห้คือเมื่อวานเมื่อวานกินข้าวบ่ได้เลยไห้ กินน้ำก็ไห้กินข้าวก็ไห้เมื่อวานสงสัยแบบคอเราอักเสบแห้งเจ็บแห้ง บ่นี่ ได้ยาหลายตัวลองเบิ่งละบัด <laughs> เออ แม่ก็ขยันป้อนยาเด้ทุกสี่ชั่วโมง เอามาดูสิมาดูสิมาดูสิทำไมเสื้อมันขาดนะ อืมทำไมเสื้อนี้ขาดนะ อ๋อที่บอก ใช่ใช่ใช่มีหนเนี่ยเอาเหือย่อยเอาอะไรนี่สวงเลยนี่ ไปบ่ไปข้างนอกค่ะ ไปไหม ใช่ทำอะไรเหรอว่าเจ้าหญิงเหรอมามาให้แม่ดูสิ มาให้แม่ดูซิ เอฟ ซี แนะนำมาหลายคนอยู่ว่ะซื้อวิตามินให้น้องกินเด้อว่ะ เพราะน้องบ่กินผักบ่กินผลไม้ลองเบิ่งพี่น้องเขาก็จะไปซื้อ ข่อยเคยให้กินอยู่ได้ เขาเคยซื้อมาให้เราได้วิตามินเป็นขวดนั่นแหละ อืม เคยให้เรากินอยู่ ขวดละเท่าไรพวกสองร้อยกว่าบาทบอกวิตามินนะ ร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยกว่าบาทจำไม่ได้อันนี้มานี่ เอ้ยน้องเคย มาก็เมื่อยเมื่อย พรุ่งนี้ไปโรงเรียนได้แล้วมั้งนี่ดีดดองๆแบบนี้ เสื้อนะขาดเลยเสื้อแม่ฮักก็ซื้อให้พี่สร้างบัตรขาดแบบนั้น อืม แล้วแบบเป็นหูจองป่องไปละ เอ้ยมาหน้าเอ้ย อย่างงาม เขาเอาจักสิกินไปสั่นออกไปน้องเอ้ย เบื่อกับเขา เบื่อกับเขากับน้ำกินตำหมักหุงตำข้าวปุ้นตำหมักแตงพอสำเร็จละป่นปลาต้มเกียดต้มกบ ไม่อยากทอดเข่า เบื่ออาหารนะก็บ่อยากเข่าเนาะพี่น้องเนาะ มานาเอ้ย มานาเอ้ยน้ามาให้แม่เบิ่งดู อืม ไปบอกไปหาหมอ ฮะ
No.
ทำไมโน ไปหาหมอหรือเปล่า
No.
ฮะ ไปหาตำรวจไหม
No.
ไปหาตำรวจไหม
อันนี้
เออมาดูซิมาดูซิ ลุกขึ้นมา
เอาข้อแดงมาให้พี่น้องมึงดู
เออน่ะคอยังแดงอยู่นี่ยังเป็นปันเอามาดูก่อน
No.
อะไรก็โนถ้างั้นน่ะพ่อโทรเรียกตำรวจให้ตำรวจมาจับมานาไปขัง
มา มาให้แม่เร็วมาหาแม่
เอามาให้ป้าลุงเบิ่งดูแถวเป็นแดงเป็นป่ามเป็นป่ามมันจะเป็นแถวช่วงคอแถวคอแล้วก็ ช่วงข้างหลังไทยทอยเรานะพี่น้อง เป็นคือข่อยไอ้เพชร
อืม
เป็นคือข่อยหมื่นหมื่นแดงแดงแบบนะ หากหุ้มซื้อกว่าไข่เนี่ยแหละในดีดองดองกินนี่ยาดิกินยาไหม ฮะ แม่จะเอายาให้กินนี่ มากินยาฆ่าเชื้อตัวนี้มา กินแล้วก็อร่อย อาการของคน ของคนช่วงไข่พี่น้องบางคนจะหายาให้เพิ่นก่อนเด้อ อ่ะ มานั่งให้แม่แล้ว ยาแน่มึงยังสั่นจังสี่ตาน่ะเขาแห้งว่าวใส่อยู่ เออบอกบอกฟังนี่
มองตรงๆมองกล้องตรงๆ
อืม เอาไปเอาถุงยามให้แม่ก่อนเดี๋ยวแม่สิใส่นี่ เอามาเอามาเออเอามา นั่งเฉยๆหุ่นยา ว่าตักโตคุณเห็นบ่นี่ ลึก อ๋อบันให้กินเบิดดอก
ไม่กินยาที่หมอ
กินยาฆ่าเชื้อนี่ตัวเนี้ย ยาฆ่าเชื้อ
ยาแดงคุณหมอจัดให้นะ
ยาฆ่าเชื้อนี่สำคัญ แล้วแต่โอ้ยแนวหลุดอยู่ใจประบัน แก้ใหม่อีกแล้วเนาะกูนี่ งามอยู่อ่ะ อะไรอ่ะ ยาฆ่าเชื้อนี่สำคัญ หมอให้กินจนหมด ห้าซีซี อืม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  เรียนติดเป็นนิสัย อืม เอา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  อืม กินน้ำใส่ด้วยต้องกินทีละหน่อยเช้าที่ฉีดที่เดียวมาได้พี่น้องเราสิปูดถิ่ม น้องมาหน้าเราจะแขะยาจ้ะ นะ เที่ยงแล้วบ่ายแล้วต้องกิน อีก จุด กินยากินน้ำ จะได้หายเร็วๆกินตัวไหนอีก อันนี้ลดไข้ไหนดูสิ ไม่มีไข้แล้วไม่กินแล้วตัวไม่ร้อนไม่ร้อนก็ไม่กิน กินตัวไหนดี นี่คืออะไรเนี่ย ลดน้ำมูกแก้ไออ่าไม่มีน้ำมูกไม่มีไอก็ไม่ต้องกิน อันนี้แก้อักเสบนี่กินยาแก้อักเสบเห็นไหม
กินยาก่อนกินยาก่อนเร็ว
จะเอายานี่กินตัวนี้ป่ะเนี่ย ต้องเหียนใช้ฟ้ามันดูดป่ะได้อ่าที่ทุก มันรสแซ่บแท้ๆกูคือมาอยากเป็นเด็กน้อยแต่กูจะกินยาแบบเด็กน้อยนี่ยาผู้ใหญ่เด้มันจะเม็ดเท้าคุ้ยนี่ อืม มันบ่มักรสสมนี่มานาน เอาอีกเอาอีก คนเก่งคนเก่ง เอา เอากินหน่อยเดียวพ่อบ่ได้กินหลายหรอกเอา ฉันบ่หายบ่ได้ไปโรงเรียนในมืออื่นได้ อืม ไปโรงเรียนนะ เอายาไปด้วยให้คุณครูให้กินเอาเร็วๆอาปาก โจรสลัดพ่อจัดการ
เดี๋ยวพ่อเปิดโจรสลัดก่อน
อาโน่นะอาปาก เร็วๆเหนียวหมดเลยนี่จะไปล้างมือเลยนี่
เดี๋ยวพ่อเปิดโจรสลัด
อืม
รีบกิน
เอามากินน้ำนี่
กินยัง
อืม กินเยอะๆน้ำอ่ะกินเยอะๆ เอาดูดใส่สลิงในล่างสลิงน้ำเอา เอากินน้ำอีก โอเค ดีมาก ยานี่ก็ มันถูกๆเด้อสี่ห้าร้อย แต่ว่าหมอเขาจัดยาดีดีเลยเขาสิว่า อาการจากแย่ๆนะเศร้าเลยได้ปานปิดถิ่ม จะวิ่งได้แม่ปวดหัว โอ้ย นั่งลงนั่งลง เออ อยู่เฉยๆ ทำอะไรอ่ะให้ไปดูสิ ทำอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร วาดรูปเหรอ
มานี่
แว่นตา
แว่นตา
เออ วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยถือพามือกูเด้ห่วย แห้งเมื่อยไม่ได้รับได้นอนน้ำเจ้า ลูกไข่กูได้ว่าได้นอนคืนก็ไม่ได้นอน มันอยากแอบมันอยากไห้มันก็แอบแอบแท้แอบว่าอยากให้จะอุ้มผัก ง่ายเลย คืนก็ไม่ได้นอน ลูกเอายาให้กินทุกสี่ชั่วโมง คืนก็ที่มีไข่ มื้ออื่นเนี่ยถือติดกระเป๋าใส่กระเป๋าไปนั่นนี่ไปโรงเรียนนี่ ให้คุณครูเอาให้ได้แม่สิบอกคุณครูถ้ามีไข่ก็ให้กิน บ่มีก็บ่ต้อง แต่ว่าถ้ามีไข่ก็บ่ไปดอก อืมถ้าบ่มีไข่จังให้ไป อืมคน อ่า เอาสำนี่แหละพี่น้อง อัปเดตอาการ สาวน้อย สาวน้อยมานา อาการจากรังสวงไข่ที่เป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะอืม